สวัสดีครับส่องต้นไม้คลิปนี้นะครับ ผมพาคุณผู้ชมมาดูการปลูก ต้นตะเคียนทองนะครับคุณผู้ชมครับที่ปลูกในร่องของ ยางพารานะครับ พื้นที่แห่งนี้นะครับตั้งอยู่ที่หมู่บ้านสายโท9เหนือนะครับตำบลสายตะกูอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับคุณผู้ชม โอ้ผมเข้ามานี่ได้รู้สึกถึงความเขียวขจีของต้นไม้นะครับ ซึ่งนะครับ ท่านปลูกเนี่ยนะครับ ชนิดเดียวเลยนะครับคุณผู้ชมครับไม่มีไม้ป่าชนิดอื่นผสมเลยนะครับมีเฉพาะต้นเดียวคือต้นตะเคียนเท่านั้นเลยนะครับเนี่ย แล้วก็การปลูกของท่านนะครับไม่ได้ปลูก ในร่องกลางเพียงร่องเดียวนะครับท่านปลูกถึง สองแถวเลยนะครับคุณผู้ชมครับในแถวเดียวนี่นะครับในแถวระหว่างยางพาราต้นนี้มาหาเนี่ยนะครับท่านปลูกไปถึง2แถวเลยนะครับ เวลาท่านปลูกนะครับ ผ่านมาแล้ว2ปีนะครับคุณผู้ชมครับ2ปีเนี่ย ต้นขนาดไหนอ่ะผมจะพาคุณผู้ชมมาดูต้นใกล้ๆต้นนี้ นี่ครับ เอามือกำให้ดูเลยนะครับมีมดมาอาศัยแล้วนะ2ปีนี่ได้ผลแล้วนะครับก็คือได้ประโยชน์แล้วให้มดมาอาศัยได้แล้วนะครับนี่ ความสูงอยู่ที่ประมาณสัก2 เมตรเศษๆแล้วนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ โอ้โห เนี่ยเรามองไปอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมครับเป็นแถวเป็นแนวนะครับ ระยะนี่มองด้วยสายตานี่นะครับอยู่ที่สัก2 เมตรนะครับ2 เมตรคูณ3 เมตรนะครับ ระยะนี้นะครับหากเรา มีการตัดต้นยางพาราออกนะครับก็จะถือว่า ความห่างความถี่เนี่ยมันก็จะ น่าจะโอเคนะครับ แต่ว่าถ้ามองถึงระยะนะครับให้มันต้นใหญ่ๆโตๆนี่ก็น่าจะต้องมีการตัดสางออกนะครับ ถึงจะทำให้มันเติบโตได้ดีที่สุดนะครับ แต่ว่าตอนนี้ครับระยะที่ เขากำลังเล็กๆอยู่นี่นะครับ ผมเชื่อว่า ระยะนี้นะครับเขาจะเติบโตได้อย่างงดงามอย่างแน่นอนนะครับสังเกตเห็นจากต้นจากใบของเขานะครับที่มีความสวยงามมากๆเลยนะครับนี่ครับใบสีเขียวนะครับ เนี่ย ครับ บางต้นนี่ความสูงอยู่ที่3 เมตรแล้วครับต้นนี้นะครับสูงมากๆเลยนะครับ เนี่ยครับ กิ่งก้านเขานะครับใบของเขานะครับแต่ใบบางใบเนี่ยก็จะรู้สึกว่าจะมีแบบจุดๆหน่อยนะครับนี่ครับ เป็นใบจุดๆนี่อาจจะเป็น มีร่องรอยการ กัดของแมลงบ้างนะครับแล้วอาจจะมี โรคใบสักอย่างนึงเนาะ แต่ว่าผมเชื่อว่าไม่มีผลต่อการ เติบโตของลำต้นอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าดูดิครับแต่ละต้นเขาก็ยืดนะครับ ผมว่าตรงนี้นะครับเหตุผลที่มันงามอย่างนี้ก็คือสังเกตไหมครับคุณผู้ชมครับ ตรงนี้นี่นะครับ จะเป็นร่องน้ำนะครับซึ่งร่องน้ำมีความชุ่มชื้นอยู่มากๆเลยอันนี้คือ ไม่ใช่หน้าฝนแล้วนะครับตอนนี้มันเป็นหน้าหนาวแล้ว หน้าหนาวแล้วมีความชุ่มขนาดนี้นะครับจึงเป็นความเหมาะนะครับของสถานที่แห่งนี้ที่จะทำให้ต้น ตะเคียนเนี่ยนะครับเติบโตได้ดีนะครับเพราะว่าเขา จะชอบน้ำนะครับเป็นไม้ที่ชอบน้ำ สังเกตนะครับว่าเวลาเราเห็นต้นตะเคียนทองเนาะมีการ ออกข่าวแต่ละทีนี่เนาะ จะไปเจอต้นตะเคียนทองที่ปรากฏในคลองน้ำนะครับ นั่นก็เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วนะครับต้นตะเคียนทองก็ชอบน้ำก็จะไปเกิด นะครับเป็นต้นใหญ่ๆอยู่ที่ริมน้ำวันหนึ่งนะ เมื่อน้ำมีการเซาะร่องเซาะคลองของเขานะครับทำให้ต้นของเขาเนี่ยนะครับล้มลงไปนะครับ พอมันอยู่ในน้ำนะครับการย่อยสลายของมันนี่จะช้าหน่อยนะครับฉะนั้นเราจึงไปเจอต้นตะเคียนนะครับเป็นข่าว <laughs> อยู่บ่อยๆนะครับนั่นก็คือด้วยเหตุผลนี้แหละนะครับ ก็คือต้นตะเคียนมันชอบน้ำนะครับ มันโตมันต้นใหญ่ต้นโตนะครับ แล้วไม้มันนี่แข็งนะครับคุณผู้ชมครับ เวลาผ่านไปเนิ่นนานนะครับมันก็ยังไม่ย่อยสลายนะครับบาง ไม้บางชนิดนี่นะครับมันเป็นไม้ที่ไม่ได้แข็งเท่านะครับมันก็จะเปื่อยก็จะย่อยไปแต่ต้นตะเคียนนี่นะครับคุณผู้ชม ไม่เปื่อยไม่ย่อยง่ายนะครับฉะนั้นมันจึง เป็นต้นไม้ที่เขาเอาไปทำบ้านทำเรือนนะครับ ซึ่งเนาะผมก็เคยอ่านนวนิยายนะครับบางเรื่องเขาก็จะพูดถึงการทำบ้านตะเคียนเนาะก็บอกว่าจะมีน้ำมันไหลออกมาเนี่ยก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับ เรื่องของ สิ่งลี้ลับเนาะก็แล้วแต่นะครับอันนี้เป็นความเชื่อนะครับหรือว่าการเรื่องที่เขาเล่าต่อๆกันมานะครับเราจะเชื่อไม่เชื่อก็เป็นเรื่องของเรานะครับแต่ว่าที่ นะครับผมรู้ชัดเจนก็คือต้นตะเคียนนี่มันใช้ประโยชน์ได้อย่างหลากหลายนะครับ ทำไมว่าใช้ประโยชน์ได้อย่างหลากหลายนะครับ วันหนึ่งนะครับผมไปที่ภาคตะวันออกนะครับ ผมไปเจอนะครับ โบสถ์แห่งหนึ่งนะครับเป็นโบสถ์คริสต์นะครับ สร้างด้วยไม้ตะเคียนนะครับล้วนๆเลยนะครับพันกว่าต้นนะครับ โอ้ผมไปเห็นแล้วมันจริงเหรอผมไปดูนะครับ นอกจากตัวโบสถ์นะครับที่ยิ่งใหญ่และสร้างด้วยไม้ตะเคียนล้วนๆแล้วนะ ไอ้ที่นั่งนะครับที่นั่งข้างในโบสถ์แห่งนั้นนะครับ ก็สร้างด้วยไม้ตะเคียนอีกนะครับโอ้ผมเห็นแล้วโอ้โห ประทับใจมากๆเลยนะครับ ก็ ไม่ใช่ว่า สร้างได้แป๊บเดียวนะครับสร้างได้เป็น200กว่าปีแล้วนะครับคุณผู้ชม นี่แหละครับคือ ผมกำลังจะบอกว่าไม้ตะเคียนนี่เป็นไม้ที่ สามารถเอาไปสร้างประโยชน์ได้อย่างหลากหลายโดยเฉพาะสิ่งก่อสร้างและที่สำคัญคือมันไม่เปื่อยไม่ย่อยง่าย มันเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับฉะนั้นใครที่จะเอาไม้ตะเคียนเนาะไปทำสิ่งก่อสร้างนี่ครับ บอกเลยว่าตอบโจทย์ครับคุณผู้ชมครับ แต่คนที่กลัวเนี่ยก็ไม่ควรเอาไปทำนะครับแต่บางคนที่เขาไม่กลัวเนาะนะครับเขาคิดว่าไม้ก็คือไม้ธรรมดานะครับไม่มีอะไรที่มันแตกต่างจากไม้ทั่วไปเอาไปสร้างนะครับสร้างบ้านสร้างเรือนหรือว่าสร้างวิหารสร้างโบสถ์สร้างศาลาอะไรก็ตามแต่นะครับก็สามารถสร้างได้นะครับ นี่นะครับคือจุดเด่นนะครับของตะเคียนที่ผมเล่าให้คุณผู้ชมฟังนะครับและตอนนี้ผมกำลังเดินไปนี่โอ้โหต้องเรียกได้ว่า ประทับใจสุดๆนะครับเจ้าของท่านนี่มีการตกแต่งนะ ตัดแต่งนะไม่ใช่ตกแต่งตัดแต่งกิ่งนะครับเห็นไหมครับมีการ เอา มาตัดออกตรงนี้นะครับ การตัดอีกก็ทำให้ อย่างที่หลายต่อหลายท่านนะครับนักปราชญ์ผู้รู้ต่างๆท่านบอกว่าจะทำให้ มันเติบโตเร็วกว่าที่เราไม่ตัดนะครับเพราะว่าการนำอาหารไปเลี้ยงส่วนต่างๆนะครับ มันก็จะได้พุ่งตรงไปยังส่วนข้างบนนะครับส่วนข้างล่างที่เป็นกิ่งนะครับมันก็จะไม่ต้องเอาอาหารไปเลี้ยง ทำให้ต้นมันสูงนะครับมันตรงมันสวยนะครับเป็นการเร่งการเจริญเติบโตได้อีกอย่างหนึ่งเช่นกันนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ ท่านใดที่ชอบต้นไม้ที่เรียกว่าต้นตะเคียนเนาะเห็นป่านี้แล้วนะครับยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับต้นไม้นี้อายุเพียงแค่2 ปีเท่านั้นครับคุณผู้ชมครับได้ต้นขนาดนี้นะครับสูงบางต้นนี่4 เมตร 5 เมตรแล้วนะครับ ความสวยความงามเขาก็ดังที่คุณผู้ชมกำลังเห็นนะครับ ตัดสินใจเอานะครับคุณผู้ชมครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับแนะนำนะครับขอแนะนำนะครับ ดินชุ่มๆแบบนี้นะครับปลูกตะเคียนดีครับ ดินชุ่มๆแบบนี้ปลูกตะเคียนดีแต่ถ้าคุณผู้ชมเป็นดินแห้งๆนะครับ แนะนำให้ปลูกไม้สักดีกว่าครับ <laughs> นะมาบางชนิดเนาะต้นไม้บางชนิดมันไม่ได้ชอบความชุ่มมากจนเกินไปนะครับ ไม้สักนี่ชอบแห้งๆหน่อยนะ โอ้นะครับนอกจากตะเคียนแล้วนะครับผมยังเห็น มีการปลูกต้นนี่ครับคุณผู้ชมครับยางนาแทรกด้วยนะครับนี่อ่ะก็เพิ่งเห็นนี่แหละนะครับนอกนั้นก็จะเป็นตะเคียนหมดเลยนะครับ ตะเคียนเหล่านี้นี่ไม่ได้แต่งกิ่งนะครับคุณผู้ชมครับนี่ สังเกตดูนะครับตรงนี้นะครับจะเป็นความพื้นที่รกๆหน่อยเขาตัดหญ้ามาถึงตรงนี้เนาะ ต่อไปนี้จะพื้นที่จะรกหน่อยนะครับแล้วก็ยังไม่ได้แต่งกิ่งนะครับผมก็เชื่อว่าเนาะนะครับเหตุผลที่ยังไม่แต่งกิ่งเพราะว่าท่านก็ตัดหญ้าก่อนแล้วก็มาแต่งเอา นะครับกรรไกรมาตัดนะครับแต่งกิ่งไปในภายหลังนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับโอ้ เรียกได้ว่าผมประทับใจมากนะครับต้นนี้ใหญ่กว่าเพื่อนนะเนี่ย โอ้นี่ครับคุณผู้ชมครับ ออกจาก NA หน่อยเอ็นไปทางนู้นนะเอ็นไปทางนู้นนะครับ แต่ว่าต้นนี้สูงใหญ่นะครับตรงนี้ก็แตกออกเป็น2กิ่งนะครับพันก่ายกันไปมานะครับ เนี่ย คุณผู้ชมมองเหมือนผมไหมครับเมื่อเห็นภาพดังนี้แล้วนะครับ ต่อไปนี่ต้นไม้ป่านี่จะโตกว่าต้นยางพารา เพราะต้นยางพาราดูจะไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะครับเห็นไหมครับ เนี่ย การกรีดเนี่ยนะครับระยะในการกรีดเนี่ยนะครับ อายุยางพาราจะต้อง 6-7 ปีเป็นอย่างน้อยนะครับถึงจะกรีดแถวนี้นะยางแถวบ้านผม นั่นหมายความว่านะครับ ร่องรอยการกรีดเนี่ยมันไม่ใช่กรีดปีเดียวนะครับมันกรีดมาแล้วไม่ต่ำกว่า3 ปีนะครับ ฉะนั้นผมเดาว่าต้นยางพาราเหล่านี้อย่างน้อยๆก็ต้อง9 ปี 10 ปีแต่เมื่อมาดูต้น ตะเคียนอายุ2 ปีเทียบกันสิครับคุณผู้ชมครับ ต่อไปต้นยางนาเนี่ยครับก็จะ เรียกว่า เล็กกว่าต้นตะเคียนซะอีกคุณผู้ชมเชื่อผมไหมครับ ผมเชื่ออย่างนั้นนะ เนี่ยมันโตเร็วเนี่ยครับ ดูดีดูสวยดูงามเขียวนะครับคุณผู้ชมครับใครที่ชอบความเขียวเขียวจัดๆเลยนี่นะฮะต้นไม้ที่คุณผู้ชมควรปลูกนี่ครับคุณผู้ชมครับ ตะเคียนตะเคียนนะครับ ตะเคียนนี่ก็จะมีตะเคียนหินตะเคียนทองนะครับคุณผู้ชมครับ ก็คุณผู้ชมสามารถ search ได้เลยนะครับใน Google ก็จะมีข้อมูลบ่งบอกว่าตะเคียนหินเป็นยังไงตะเคียนทองเป็นยังไงนะครับ ก็ มีประโยชน์ทั้งหมดนะครับคุณผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นตะเคียนหินหรือตะเคียนทอง หรือคุณผู้ชมอยากจะชอบปลูกต้นไม้ป่านะครับชนิดอื่นๆจัดเลยครับคุณผู้ชมครับจัดตามที่ใจคุณผู้ชมต้องการนะครับ สวยดูดีนะครับคุณผู้ชมครับ ขอชื่นชมเลยนะครับเจ้าของสวนนะครับ ที่ได้ปลูกต้นไม้สวยๆนะครับให้ผมได้มาส่องต้นไม้ในวันนี้นะครับ คุณผู้ชมได้ดูแล้ว นะครับประทับใจก็กดไลค์ผมสักหนึ่งครั้งนะครับ <laughs> เป็นกำลังใจให้ผมนะครับกดติดตามด้วยก็จะเป็นการขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับ เป็นการสนับสนุนช่อง YouTube เล็กๆช่องหนึ่งนะครับให้ หยัดยืนอยู่ได้นะครับ เพราะว่าผมนี่ชอบต้นไม้ผมไม่สามารถที่จะไปนำเสนออย่างอื่นได้ดีเท่าต้นไม้หรอกนะครับคุณผู้ชม ใจมันรักไปแล้วเนาะไม่รู้จะทำยังไงเนาะ เนี่ยครับ รังมดแดงรังมดแดงรังมดแดงมีอยู่3รังนะครับใน1ต้น นี่คือผลพลอยได้นะครับคุณผู้ชมครับ พอหน้าแรงๆหน่อยมาแย่ไข่มดแดงได้อีกนะครับ มีไข่มดแดงมีแม่เป้งนะครับถือว่าเป็นผลประโยชน์ที่เราได้นะครับจากการลงทุนปลูกเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับ หายากนะครับในพื้นที่แถบนี้นะครับที่จะมีการปลูก ต้นตะเคียนทองเยอะขนาดนี้นะครับเนื่องจากว่าที่ผมไปดูมานะครับส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นการปลูกยางนานะครับ ยางนาสักนะครับพวกนี้เนาะ แต่ว่าตะเคียนล้วนๆแบบนี้นะครับหาดูได้ยากนะครับ ฉะนั้นวันนี้จึงถือว่าเป็นขวัญตาอีกครั้งหนึ่งของผมนะครับที่ ได้มาชมต้นไม้สวยๆดังนี้นะครับ ครับ สวยๆนะครับสวยๆงามๆเลยนะครับ นี่ อยากได้แบบนี้จังเลยครับคุณผู้ชมครับ <laughs> คุณผู้ชมอยากได้เหมือนผมไหม <laughs> มีที่ตรงไหนเยอะๆเนี่ยผมอยากจะปลูกเลยนะครับคุณผู้ชมมีก็ปลูกแทนผมบ้างก็ได้นะครับ <laughs> ก็หลายที่นะครับก็มาคอมเมนต์บอกผมว่าให้ ไปดูสวนหน่อยนะครับไปดูสวนหน่อยก็ขอบคุณนะครับที่ เชิญผมไปนะครับบางสวนที่อยู่ใกล้ๆเนาะผมมีเวลามีโอกาสผมก็จะ ไปชมนะครับสวนของท่านเนาะนะครับและขออนุญาตถ่ายทำนำเสนอให้กับคุณผู้ชมทางบ้านทุกทุกท่านนะครับทั้งชาวไทยและทั่วโลกเลยนะครับ ก็ขอบคุณล่วงหน้าทุกท่านทุกคนนะครับที่มีความปรารถนาดีต่อกันนะครับอยากจะให้นำเสนอ ต้นไม้สวยๆนะครับ นะครับพื้นที่ นะครับสวนแห่งนี้นะครับก็มาถึงช่วงท้ายแล้วนะครับ ตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นที่เนินนะครับเป็นที่เนินเพราะว่าสุดท้ายนะครับ ท่านก็จะมีการปลูกไม่ใช่การปลูกมีการขุดสระนะครับคุณผู้ชมอยู่ช่วงท้ายสุดเลยนะครับตรงนี้ก็เลยเป็นการเอาดินมาเทบริเวณนี้นะครับมันก็เลยสูงนะครับ เนี่ย พื้นที่ก็จะสุดอยู่ตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับเป็นเขตแนวแดนเนาะครับนี่นะครับ นะ เกาะสุดอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะย้อนให้คุณผู้ชมดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า สวยงามขนาดไหนเนาะนะครับมองเข้าไปนี่เขียวเลยนะครับคุณผู้ชมครับ เต็มไปด้วยต้นไม้ป่านะครับ โอเคครับคลิปนี้ผมจะจดไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ